สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวหลอดไฟกันบ้างครับ เป็นหลอดไฟแคมปิ้งหลอดไฟพกพาหรือหลอดไฟตะเกียงกันครับ นี่มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ ผมได้มาประมาณ สองร้อย นะตัวนี้ก็มันเหมาะสำหรับเอาไปแคมปิ้งหรือว่าเอาไปท่องเที่ยวอะไรอะแล้วมันก็สามารถเป็น Power bank ได้ด้วย ก็จะมีจุดชาร์จอยู่ฝั่งนี้ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหัว ยู เอส บี ครับ สามารถเอาไปแคมปิ้งได้ ตัวนี้ก็จะมีรีโมทให้ด้วย แต่ว่าผมเอารีโมทไปทิ้งไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้ รีโมทมันคือมันจะเอาไว้ปิดเปิด เปิดไฟได้ หรือว่าเอาไว้หรี่ไฟได้ จะให้ดูครับมันจะเป็นอย่างนี้ นี่พอกดมามันก็จะเป็นไฟสีส้มนะครับ ออกสีส้มๆ ตัวนี้แล้วก็จะมีที่เช็คแบต ตรงนี้แบตมันจะหมดครับ เพราะว่าผมเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนเลย แบตมันก็จะหมด ตอนแรกผมว่าจะเอามาโม จะแกะมาโมเพิ่มแบตเตอรี่ให้มันให้แบตมันใช้ได้นานขึ้นครับ แต่ว่าแกะดูแล้วแหละ มันน่าจะโมยากอยู่เพราะว่าพื้นที่มันจำกัด ตอนแรกนึกว่ามีแบตไม่กี่ก้อน เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน นี่ครับ แสงมันก็จะเป็นประมาณนี้ เวลาเรากดหนึ่งทีมันก็จะสว่างสุด พอกดอีกทีมันก็จะค่อยๆหรี่ และอีกทีหนึ่งก็จะหรี่ขึ้นไปอีกเนี่ย แล้วพออีกทีหนึ่งก็จะดับ เห็นไหม ก็โอเคอยู่นะ ไม่แพงครับประมาณสองร้อย เหมาะสำหรับพกพา และนี่ผมก็เลยอยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไรกันบ้าง ก็เลยทำการงัดแงะกันครับ โดยอันแรกเราต้องงัดตรงนี้ครับ ป๊าบ นี่ ผมงัดมาซะเยินเลย <laughs> งัดไปแหว่งเลยแหว่งเอ้ย เสียของหมด แหว่งเลยครับตรงนี้ดูดิ ของดีๆงัดแหว่งไปนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราเอามาใช้งานแหว่งนิดๆหน่อยๆช่างแม่งเถอะ นี่ครับ ก็พองัดออกมา จริงๆมันมีร่องที่ไว้งัดอยู่นะ นี่หาไม่เจอ นี่มันมีร่องที่เอาไว้สำหรับงัดอยู่ แต่ว่าผมหาไม่เจอครับ ก็เลยงัดตรงจุดอื่น ไม่รู้ไงครับ เพราะว่าไม่เคยแกะ แล้วพอเปิดมามันก็จะมีหลอด แอล อี ดี อยู่ นี่ครับ กี่หลอดละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ดวงครับ ซึ่ง สิบสอง ดวงถ้าเปิดจะให้ดูความสว่างของมัน มันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ พอกดอีกทีมันก็จะหรี่ลง แล้วก็หรี่ลง แนะนำว่าถ้าใครจะไปทำเป็นไฟหัวเตียงก็ได้อยู่นะ มันก็โอเคอยู่ เอาไว้อ่านหนังสือ เอาไว้เล่นโทรศัพท์ตอนกลางคืน แล้วก็ใช้ไฟดวงนี้เอา มันจะได้ไม่ต้องแสบตามาก นี่ครับ แล้วผมก็แกะออกมาดูอีก มันจะมีสกรูอยู่สี่ตัว แล้วผมก็แกะ แต่ตรงนี้มันต้องใช้ มันต้องบัดกรีออกครับ เพราะว่ามันจะ ไอ้นี่ มันจะติด มันต้องบัดกรีออก ผมบัดกรีออกแล้วแหละ เพราะว่าผมแกะดู พอแกะดูก็เลยเออเอามาทำคลิปด้วยดีกว่า ตอนแรกว่าจะโมครับ พอแกะออกมันก็จะถอดออกมาได้อย่างนี้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่น จริงๆถ้าถ้าหลอดขาดหรือหลอดอะไรเราก็ซ่อมกันได้นะ พวกนี้ซ่อมง่ายครับ ดูแล้ว มันก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้ แล้วก็จะมีแบต มีแบตอยู่สี่ก้อน ตอนแรกผมนึกว่าจะมีแค่สองก้อนหรือก้อนเดียว นี่ มันมีสี่ก้อนนะ แต่คงคิดว่าแบตน่าจะแค่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมแค่นั้นแหละ ก็คือต่อก้อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ก้อนก็น่าจะประมาณ ห้าพัน มิลลิแอมน่าจะได้อยู่ ห้าพัน มิลลิแอมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เป็น power bank ตัวน้อยๆได้สบายเลย และข้างในมันก็จะมีวงจรอีกครับ มีวงจรที่เอาไว้หรี่ไฟ หรือว่าเอาวงจรที่มันเอาไว้รับรีโมทอะ คือมันรับรีโมทได้ที่ช่องนี้ไง แล้วก็จะมีวงจรสำหรับเช็คแบตด้วย ก็คงอยู่ในนี้แหละ คงไม่แกะออกมาดูแล้วเนาะ ขี้เกียจยิงกาว ก็ ก็คงจะเป็นประมาณนี้แหละ เป็นการรีวิวง่ายๆ กับ กับไอตัวไฟตะเกียง นี่ครับ แล้วก็ประกอบคืนอย่างเดิม ตอนแรกว่าจะโมแบตเพิ่ม แต่พอแกะดูแล้วมัน มันเต็มแล้ว มันเต็มแล้วมันโมยากเลยครับ ถ้าโมจริงๆก็พอจะทำได้อยู่ อาจจะยัดได้อีกสองก้อนน่ะ เจาะมันตรงเนี้ยแล้วก็ยัดเข้าไปอีกสองก้อนนะได้อยู่ แต่ว่าคงไม่โมแล้ว ขี้เกียจละ อืม เอาตังค์ไปซื้อใหม่อีกดวงหนึ่งดีกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็ประกอบคืนกันแล้วครับ ประกอบคืนก็ไม่ยาก ประกอบให้ถูกจุดมันแค่นั้น มัน มันมีรอย รอยบากอยู่นะ เราต้องประกอบให้ถูกจุดด้วย เนี่ย มันมีรอยบากอยู่ แล้วก็มันจะมีบากตรงเนี้ย ต้องประกอบให้ถูกจุด เพราะว่ามันเป็นตัวล็อกครับ กันหมุน กัน กันเคลื่อน อืม ก็เผื่อใครสนใจก็ไปหาซื้อกันเองนะครับ ใน Shopee Lazada อยู่ประมาณ สองสามร้อย เนี่ย จำราคาไม่ได้แล้ว ซื้อมาก็พักหนึ่งแล้ว เอามาใช้งานออกงานไปหลายรอบแล้ว พอดีอยากจะเอามาโมแบตก็เลยแกะดู โอเค เดี๋ยวเราบัดกรีคืนอย่างเดิม ประกอบคืนอย่างเดิมนะ ไม่ได้โม ตอนแรกก็ว่าจะโมแต่ไม่โมแล้ว โอเค บัดกรีไม่ยากครับ ต้องมีหัวแรงแค่นั้นแหละ หาหัวแรงดีๆก็สบายๆครับ บัดกรีติดง่ายๆ นี่ เรียบร้อย เอาปลั๊กออกเลย เพราะว่าไม่บัดกรีแล้ว ช่วงนี้คนเริ่มท่องเที่ยวกันแล้วครับ เริ่มฤดูหนาวแล้ว ฤดูหนาวก็เลยพอจะไปท่องเที่ยวกันบ้างแล้วครับ ก็เลยต้องมีอุปกรณ์แคมปิ้ง พวก พวกหลอดไฟ พวกลำโพง พวก power bank ต่างๆ ผมก็เริ่มพอจะมีอุปกรณ์พวกนี้กันบ้างแล้ว แต่ก่อนไม่มีนะ มีแค่ไฟฉายธรรมดา หลังๆก็เริ่มทยอยสะสมแล้ว สะสมเพราะว่ามันเอามาใช้งานอะไรได้อยู่ มันก็ไม่เสียหายอะไร โอเค เดี๋ยวเราประกอบคืนอย่างเดิมแล้วครับ ตรงนี้มันจะมีสกรูสี่ตัว ก็ขึ้นอย่างเดิม มันโอเคอยู่นะตัวเนี้ย ผมเอาไว้เวลาบางทีเวลาอยู่ในรถน่ะ ก็เอาไว้ห้อยห้อยกับท้ายรถได้ เพราะว่าตรงตูดมันจะมีที่ห้อยอยู่ เดี๋ยวเราประกอบคืนอย่างเดิมก่อน นั่นน็อตไปไหนตัว เวลาประกอบเราต้องเอาสายไฟแอบมันหน่อยนะ สายไฟคืออย่าอย่าให้ไปบังไปบังหลอด แอล อี ดี เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีมันจะมีเงา โอเค ลองดูว่าติดไหม โอเค ติด แค่นี้แหละ ก็ใช้งานได้ ที่เหลือก็ประกอบคืนอย่างเดิม นี่ ล็อกเลย ไอ้นี่หมุนได้ช่างมัน ไม่มีปัญหาอะไร นี่ครับ ข้างหลังที่ผมบอกว่ามันเอาไว้ห้อยได้ เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ เป็นหูเงี้ย นี่ โอ้โอ้กล้อง กล้องเอ๋อกล้องเอ๋อ นี่ครับ ก็เอาไปห้อยได้ โอเคนะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ง่ายๆ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ